ก็เบื้องต้นนะครับสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้นะครับ เดี๋ยว Sararif สรุปเป็น outline กันก่อน ก็อย่างแรกนะครับก็คือ ลูกค้าคิดอะไรอยู่ ไอ้นี้เป็นหัวข้อแรกที่เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนที่2ที่ เราจะมาแชร์กันต่อครับ ก็คือจะเป็นส่วนของเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าอยู่ไหน แล้วก็หัวข้อที่3ครับก็คือ รู้ใจลูกค้าก่อนที่จะขายครับ แล้วก็ส่วนที่4ที่เราจะเรียนรู้อีกก็คือว่าในส่วนของการเพิ่มยอดขายก็คือ scaling ครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นส่วนที่เราอะครับจะทำยังไงให้ลูกค้ารักครับ โอเคอะ เรามาเริ่มกันก่อนครับ ในส่วนแรกครับก็คือรูปนี้จะเป็นรูปที่สไลด์นี้เป็นส่วนที่เรายิงโฆษณาอยู่ครับ แต่หัวข้อวันนี้อะครับก็คือเราจะมาคุยกันยังไงในวันที่โฆษณามันแพงขึ้น Sararif ไม่ได้บอกครับว่าการยิงโฆษณามันคือเรื่องที่ผิด ก็คือถ้าเกิดเราสามารถยิงโฆษณาแล้วมันทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นอ่ะ ยิงไปเถอะครับ มันทำเพราะอย่างน้อยมันทำให้ยอดขาย มันทำให้ต้นทุนของเรามันถูกลง แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่ากรณีที่เรามียอดขายในระดับหนึ่งแล้วที่เราสามารถที่จะลดต้นทุนอะไรได้แล้วอ่ะเราก็จะพยายามหาวิธีการว่าจะทำยังไงให้ยอดขายที่เราเคยขายได้ครับ มียอดขายเท่าเดิม แต่ ค่าใช้จ่ายในด้านของการยิงโฆษณา หรือว่าค่าใช้จ่ายในด้านของการทำ marketing อ่ะมันถูกลง ซึ่งส่วนนี้จะเป็นหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ซึ่งแปลว่าลักษณะของการไม่ยิง ad นะครับ จะเป็นหัวข้อวันนี้ครับที่จะมาคุยเพราะว่าเชื่อว่าจะมีหลายคนที่กำลังดูอยู่ แล้วยังไม่ได้มีงบประมาณมากพอที่จะแบบมายิงโฆษณา Facebook การเริ่มต้นด้วยการไม่ยิง ad แล้วมันมียอดขายเพิ่มเข้ามา แล้วทำให้เราได้เรียนรู้ในการที่จะมา หาวิธีในการยิงโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆในอนาคตมันก็จะช่วยทำให้เราสามารถเพิ่มยอดขายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะถ้าเกิดว่าบางคนมาเริ่มด้วยการยิง ad เลย ไม่ได้มีงบค่าโฆษณา ไม่ได้มีงบด้านการตลาดตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เขาเริ่มต้นยากครับ ก็หัวข้อวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อหลักที่อยากจะเอามาแชร์ทุกท่านว่าเราจะทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการยิง ad และอยากจะเริ่มธุรกิจครั้งแรกเราควรที่จะต้องทำแบบไหนไอ้นี่เป็นรูปภาพของสินค้าที่ไม่ได้มีการยิง ad สักบาทเลยครับ ก็สังเกตมีอยู่ประมาณ 20 กว่ากล่อง ซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ครับที่เอาของในร้านนั่นแหละมาขายออนไลน์ ก็จะมาขายด้วยวิธีช่องทางต่างๆ โดยไม่ได้ยิง ad แล้วถามว่าทำไมถึงไม่ยิง ad ครับ ถ้าเกิดคนที่เปิดร้านขายของชำอะครับ จะเข้าใจเลยครับว่าของในร้านอ่ะเป็นของที่มันไม่ได้มีกำไรเยอะแยะครับ บางตัวมันน้อยมากมันน้อยจนถึงขนาดที่ว่ายิงโฆษณาไปอ่ะยังไงก็ไม่คุ้มครับ ยอมไม่ยิงดีกว่า และถ้าไม่ยิงแล้วถ้าอยากจะขายได้อะไรมันต้องทำยังไง Sararif แนะนำตัวอีกทีหนึ่งครับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ก็ Sararif เองก็ จบปริญญาโท2ใบก็จบด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์จุฬานะครับ ก็จะเป็นด้านเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมการพัฒนาซอฟต์แวร์พวกเนี้ยส่วนอีกใบหนึ่งก็จะจบด้านเกี่ยวกับบริหารธุรกิจนิด้าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจต่างๆ ก็มันก็จะกลายเป็นว่า Sararif สามารถที่จะประยุกต์เทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการทำมาหากินได้อันนี้ก็จะเป็นความรู้ความสามารถนะครับ ก็ผลงานอะไรก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เบื้องต้นเลยก็คือว่าสิ่งที่ Sararif จะให้ทุกท่านดูก่อนครับ เริ่มต้นครับ มันคือส่วนนี้ครับ เขาเรียกว่า diffusion of innovation model ครับ ตัวเนี้ยมันคืออะไร เดี๋ยว Sararif จะอธิบายอย่างนี้ครับ ตัว diffusion of innovation model อะครับ มันคือประเภทของกลุ่มลูกค้าครับ มีอยู่ 5 ประเภทครับ ประเภทแรกครับ เขาเรียกตรงนี้ว่า innovator ครับ ใน 100 คนครับ จะมีคนประเภทนี้อยู่ 2.5 คนครับ แล้วก็ประเภทที่ 2 ครับ เขาเรียกตรงนี้ว่า early adopter ครับ มีอยู่ประมาณใน 100 คนครับ มีคนประเภทนี้อยู่ประมาณ 13.5% หรือพูดได้ง่ายอยู่ประมาณ 13 คนในกรณีที่เราไปคุยกับลูกค้า 100 คน แล้วก็ประเภทที่ 3 ครับ นี่เขาเรียกว่า early majority ครับ ความหมายคือใน 100 คนนะครับ มันจะมีคนประเภทนี้อยู่ประมาณ 34 คน แล้วก็กลุ่มที่ 4 ครับ กลุ่มตรงนี้ครับเขาเรียกว่า late majority ครับ มีอยู่ประมาณ 34 คนครับ เท่ากัน แล้วก็กลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่ม laggard ครับ ใน 100 คนมีอยู่ 16 คนครับ ความหมายก็คือแต่ละประเภทมันคืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดสินค้าของท่านเพิ่งเปิดกิจการใหม่ เพิ่งมีสินค้าตัวใหม่ นี่คือโมเดลแรกครับที่ท่านจะต้องเอาไปใช้ เพราะมันจะช่วยทำให้ลดค่าโฆษณาลงครับ อย่างแรกครับก็คือลูกค้าที่ท่านต้องคุยกลุ่มคนแรกเลยคือ Innovator ครับ ก็คือกลุ่มนี้กลุ่มที่1ครับ กลุ่มคนกลุ่มนี้ครับ มันคือกลุ่มคนที่ชอบของใหม่ครับ และ อีกสำคัญของคนประเภทนี้คือ ชอบลองครับ แปลว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นพวกคนที่ชอบของใหม่ไม่พอและชอบลองด้วย โดยไม่สนใจว่าตัวเขาอ่ะจะเป็นหนูทดลองหรือเปล่า นี่คือกลุ่มประเภทที่1ครับ แปลว่าถ้าเกิดเราจะขายสินค้า การที่เราไปคุยกับคนประเภทที่1คือพูดง่ายๆคือใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเภทที่1เราจะไม่คุยก่อนในครั้งแรก เพราะสุดท้ายแล้วไปคุยครับ คนกลุ่มนั้นอาจจะอยู่ในลูกค้าประเภทถัดๆไป ประเภทที่2ครับ คือกลุ่มคนที่ชอบของใหม่เหมือนกัน แต่ไม่ชอบลอง พูดง่ายๆคือ ต้องมีคนเคยใช้แล้ว คนกลุ่มนี้ถึงจะยอมที่จะซื้อสินค้าและบริการของเรา แปลว่าถ้าคนกลุ่มนี้ถึงแม้ว่าเขาจะชอบของใหม่ก็จริง แต่ถ้าเกิดไม่มีใครเคยใช้มาก่อนเรา หรือเราบอกว่าเรายังไม่เคยขายได้สักออเดอร์ เขาจะไม่มีวันมาซื้อของเราครับ นี่คือจุดที่ Sararif บอกเลยครับว่าถ้าเกิดเราไปคุยกับคนประเภทที่2อ่ะ โอกาสขายมันจะขายยากกว่าเดิม เพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ตัวตัดสินใจของเขาอ่ะคือมีใครเคยใช้แล้วหรือยัง นี่คือวิธีการนำไปใช้ครับ กลุ่มคนที่3ครับ เป็นกลุ่มคนที่ชอบใช้สินค้าที่กำลังฮิตอยู่ กลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่ถ้าเกิดสินค้าตัวนั้นยังไม่ได้เป็นที่พูดถึงอ่ะ เขาจะไม่มาใช้ยกตัวอย่างเหมือนกับเวลามันมีร้านอาหารอะไรที่แบบ คนไปกินเยอะมากแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยทำไมร้านนี้คนกินเยอะจังเลย เราก็จะลองไปกินดูดีกว่า เพราะว่าคนรีวิวคนพูดมาเยอะมากเลย กลุ่มคนประเภทที่3เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ตามรีวิว และกลุ่มคนสุดท้ายครับ คือร้านต้องดังเท่านั้นถึงจะใช้ แปลว่าในส่วนนี้ครับ บอกเลยว่าถ้า ร้าน ไม่ดังเขาจะไม่ใช้เลย คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนสุดท้ายที่เราควรไปคุยด้วยครับ ไม่ใช่หมายความว่าในวันแรกคือเราคุยกับใครก็ได้เรานำเสนอขายกับใครก็ได้บอกเลยเราเหนื่อยฟรีครับ มันกลายเป็นเราคุย 100 คนอ่ะ มันอาจจะอยู่ใน late majority มันอาจจะอยู่ใน early มันอาจจะอยู่ใน early adopter หรือ innovator ซึ่งถ้ามันปนกันอย่างนี้โดยที่เราไม่ได้กรองตั้งแต่ตอนวันแรกอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะเหนื่อยฟรีแล้วเราต้องมานั่งสุ่มกับการคุยอ่ะ แบบนี้มันจะทำให้ธุรกิจเราอาจจะอยู่ไม่รอดครับ และกลุ่มสุดท้ายครับ เป็นกลุ่มคนที่เขาเรียกตรงนี้ครับว่าพวกไดโนเสาร์ครับ หรือรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ไอ้นี่ Sararif คิดเองนะครับ คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่คุยให้ตายยังไง เขาก็ไม่มีวันมาใช้ครับ คือพูดง่ายๆคือเขาเป็นพวกที่แบบเขามีความเชื่อบางอย่างอะที่เขาใช้ของอยู่แล้วเขาใช้ของทุกวันนี้อยู่แล้วอะแล้วเขารู้สึกว่าการที่เขาเปลี่ยนอะไม่เอาอะเขาไม่เชื่อว่ามันดีกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราไปคุยให้ตายยังไงเขาก็ไม่ซื้อครับ แปลว่านี่คือตัวแรกเลยครับที่ทำให้งบค่าการตลาดมันลดลง เพราะกลับกลายเป็นใน 100 คนอ่ะ ถ้าเราไปกรองให้มันเหลือแค่ innovator อ่ะแล้วยิง 100 คนเหมือนกัน สมมติว่าเรายิงโฆษณานะ มันก็จะทำให้โฆษณาของเราอ่ะ มีโอกาสตอบรับได้มากยิ่งขึ้นครับ แปลว่ากลุ่มคนที่ Sararif ไม่ให้ไปคุยเลย หรือถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ห้ามไปคุยครับ ห้ามไปนำเสนอขาย เด็ดขาด เพราะว่ามันจะเสียเวลาครับ นี่คือหัวข้อแรกคือลูกค้าคิดอะไรอยู่ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของประเภทลูกค้าครับ แปลว่าส่วนแรกที่ Sararif ครับอธิบายมาแล้วคือประเภทของกลุ่มลูกค้าครับ อย่างที่สองครับ ดูจากไหนว่าลูกค้าคิดอะไรอยู่ มาเดี๋ยว Sararif พาไปให้ดูครับ วิธีการดูว่าลูกค้าคิดอะไรอยู่ครับ ในส่วนนี้ครับ การที่ลูกค้าคิดอะไรอยู่ครับ คือมันสามารถไปดูได้ครับ เราไปดูตัวแรกครับ ก็คือ Google Trend ครับ ความหมายก็คือ Google Trend ตรงเนี้ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าณวันนี้คนคุยกันเรื่องอะไรอยู่ นี่คือลักษณะของการที่เราอ่ะจะไปดูว่าตอนนี้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะเขากำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งรูปที่ Sararif เอามาให้ดูในสไลด์ตรงนี้เป็น Google Trends ของปี 2020 ครับ ที่ Sararif เอามาให้ทุกท่านได้เห็นครับ สังเกต ในปี 2513 ในคำค้นหาที่มีการค้นหาเยอะที่สุดก็คือเราไม่ทิ้งกันคนละครึ่งโควิด -19 DLTV หรือเยียวยาเกษตรกร แปลว่าอะไรครับ นี่คือ 5 ส่วนนะครับของสิ่งที่คนค้นหา แต่ว่ามันก็สามารถที่จะแบ่ง คือใน Google Trends เขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะครับ ในหมวดข่าวมีคำอะไร ในหมวดวิธีมีคำอะไร ในหมวดของเรื่องเรียนมีคำอะไร ในหมวดของสูตรอาหารมีคำอะไร ในหมวดของที่เที่ยวมีคำอะไร นี่แหละครับคือส่วนที่ Google Trend มันจะช่วยบอกว่าลูกค้ากำลังคิดอะไรอยู่ เราสามารถไปประยุกต์กันได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ มันคือส่วนที่ Sararif คิดว่าหลายท่านคงจะรู้จักกันแล้วก็คือพันทิปครับ พันทิปนี่แหละเป็นตัวที่บอกเลยครับว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นกระทู้ครับ ให้คนมาตั้งคำถาม เพื่อที่จะอยากรู้คำตอบอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนี้แหละเป็นส่วนที่เราสามารถได้รู้ถึงความคิดของคนณวันนี้ได้เป็นค่อนข้างดีแล้วครับ แปลว่าในส่วนของพันทิปตรงนี้มันจะช่วยทำให้เราได้รู้ว่าเราสามารถที่จะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าเขาคิดอะไรอยู่ แล้วเราก็จะเอาเรื่องพวกนี้แหละมาวางแผนว่าเราจะทำการตลาดยังไง โดยที่จะลดค่าการตลาดให้มันน้อยลงผ่านข้อมูลที่เราได้มา ซึ่งมันก็จะมีวิธีในการวิเคราะห์พวกนี้อยู่ ก็เบื้องต้นเลยก็คือว่าสิ่งที่เราได้เราจะได้ persona persona นี่มันก็จะเป็นคำที่เราได้เห็นว่าลูกค้าของเราคือใครครับ ผลลัพธ์ของตรงนี้ครับ <coughs> ก็คือ persona ครับ persona แตกต่างกับลูกค้าตรงที่ว่าลูกค้าเราไม่ได้รู้จักนิสัย เรารู้แค่ว่าคนคนนี้ซื้อของ แต่ persona คือเรารู้ว่าคนคนนี้ซื้อทั้งของ และรู้จักนิสัยว่าเขานิสัยยังไง การที่เรารู้ persona มันจะทำให้เราไปหัวข้อที่ 2 ได้ก็คือ เราจะไปดักลูกค้ายังไงครับ ส่วนนี้แหละครับคือส่วนที่ Sararif ครับ จะเอามาแชร์กันต่อ
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์และแชร์บน Facebook และกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ